เคสอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอคะ
ว้าวสว่างแล้ว
อืมเรามาจากทางไหนนะเราปีนไอ้นี่ข้ามมาแต่เราปีนกลับไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
You're in. Watch your back.
เราขุด ดินมา
There are a lot more of these vicious bastards in there.
เป็น ของ
อืม
Find the door to get in. We'll be there as soon as we can.
เอเลี่ยนคนกลับไปได้แล้ว <laughs> มีเราคนเดียวก็
นั่นสิ
จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวไปทางนี้มันต้องเฝ้าของไว้แน่นอนค่ะจากประสบการณ์
อืม
ว้าวเมทัลเพมอนเต็มไปหมด เยอะอย่างนี้ต้องมีของแน่นอนค่ะต้องเป็นของที่จำเป็นกับด่านท้ายๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันกัน
ตายตายตาย
เดี๋ยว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 อุ้ยมีมากบข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยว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  มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
แมชชีนกันสิ
ไม่กระสุนจะหมดแล้วไง
อ๋อ
ตายแน่
<laughs>
ลุงอยู่ทีมไหนกันแน่เนี่ย กระสุนจะหมดแล้ว โอ้เยอะมาก โอ้ กระสุนหมดแล้ว
โหยังเยอะอยู่เลย
อืม
บอกว่าให้พกปืนไฟ
เดี๋ยวก็ลวกมือละค่ะ ปืนไฟอันตรายจะตาย
เอออันนี้ไม่อันตรายเหรอ
โอแมน <laughs> ก็ไม่นี่ค่ะ มันดูอันตรายเหรอ
อืม
เออ อาวุธที่ซ่อนไว้อยู่ที่ไหน ขอหนูหน่อย โอ๊ยโอ๊ยติด ออกไม่ได้
ติดอะไรอ่ะ
ติดต้นไม้
ติด
ต้นไม้
อ๋อ ต้นไม้
โอ้ยเยอะจังเนี่ยถามจริง เหมือนยิ่งเดินก็ยิ่งเยอะเราควรเคลียร์ให้หมดก่อน ข้างใน ข้างใน ข้างในมีอะไรอะรถถังเหรอ มันต้องเป็นอาวุธที่ดีมากแน่ๆเลยค่ะ คราวที่แล้ว
คิดว่ากระสุนจะพอเหรอถ้าจะยิงให้หมด
launcher เยอะมากเลยนะคะ มีสำหรับทุกคน มันต้องมีเป็นปืนที่โกงพอๆกับปืนนี้อะค่ะ เพราะมันต้องเฝ้าของที่โหดมากไว้แน่ๆหนูเชื่ออย่างนั้น
อืม
ก็เดินไปดูซิ
ถ้าเดินไปด้วยมันก็จะโดน ยิงขนาบสิคะ โอ้โห เหมือนไม่ได้เลยอะ
โอ้โหเยอะ เยอะมากเลยอ่ะ
อืม เหมือนไม่ได้เลยต้องคอยเก็บจริงๆ เยอะไปไหมเนี่ย โอ้โหดูกระสุนที่มานั่น มันไม่มีอะไรรับประกันว่าเราเอาอาวุธแล้วเราจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ด้วยและเอาอาวุธกลับไปได้ด้วยนะ เป็นการลงทุนที่
<chuckles> สรุปได้อะไรได้ลูกซอง กระบอกเดียว
โห ร้องไห้เลยนะ
เกมเขาคิดมาแล้วไงว่าเราเล่นมาไกลขนาดนี้ ปืนไหนดีที่สุด
ลูกซองนั่นแหละค่ะ
ไม่รู้อะแต่ว่าไม่ใช่ปืนนี้แน่นอน
ออกจะเจ๋ง
มันเบาฮะ
โอ้ ยโอ้ย เยอะโว้ย
damage มันคงกระจายแหละมั้งที่เห็นสามร้อยกว่า
เมดคิดเหลือแค่สามอันแล้วค่ะ เอาจริงๆมันเฝ้าอะไรเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
<laughs>
ฝ่าไฟก็ไม่ใช่
มันให้หาประตูอะ
อ๋ออันนี้มันประตูอีกทางค่ะอันนี้หนูมาทางที่เขาไม่ได้ให้มา เพราะว่าหนูเชื่อว่ามีอาวุธซ่อนอยู่
ว้าว
คิดคิดว่ามีไหม <laughs> เยอะขนาดนี้ฮะ
มันต้องมีแล้วแหละ เขาคงไม่ทำอย่างนี้ for nothing แน่นอนค่ะ
อาจจะหลอกให้เรายิงไปเรื่อยๆก็ได้นะ
หนูจะเกลียดค่ายค่ายที่พัฒนาเกมนี้มากๆค่ะ แล้วไม่มีดอกอะไรให้เลยอ่ะมันต้องเป็นที่ที่แบบเข้าไปเพื่อเก็บอาวุธอย่างเดียว ยิงยัดหน้าขนาดนี้ไม่ตายมันเป็นไปได้ยังไงกัน มันแรงค่ะที่หนูคิดว่าทุกอย่างบนโลกต้องตายด้วยสิ่งนี้ได้แท้ๆ โอ้อะไรเนี่ย มีคนแจมมีคนแจม ปวดนิ้วแล้ว <laughs> กดค้างจนปวดนิ้วแล้ว
<laughs>
ตายเถอะ Ignore him หมดยังอะคิดว่าหมดแล้วนะ โอ้ Dude come on ไม่สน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 
มันมันลึกจังเลย โอ้ my god
ยังไงขากลับหนูก็ต้องเจอพวกนี้อยู่ดีหรือเปล่านะคะถ้าหนูไม่
ถ้ารีบเข้าไปอาวุธอาวุธอาจจะแรงก็ได้นะถ้ามันมี
นั่นสินะ
แล้วก็ออกมายิงมัน
หนู นั่นคือความหวังทั้งหมดของเรา หวังว่าอาวุธข้างในจะแรงเพราะเม็ดคิดเหลือแค่อันเดียว
ใช่
มันเฝ้าอะไรกันนะ มันต้องเป็นอาวุธที่แรงมากแล้วก็ไม่มีขายแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ไม่คิดจะหมดแล้ว โอ
นั่นไงข้างห้ น้าแบบเป็นล้านตัว
โอ้แมน เราคิดถูกหรือเปล่านะ
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย โอ้โห ชักไม่แน่ใจว่ากระสุนจะพอแล้วล่ะค่ะ
นั่นสินะ
โอ้ เหลืออีกตั้งสามตัวแล้วข้างหน้าก็ไม่รู้มีอะไรอีกแค่ไหน กระสุนหมดแล้วสองตัว เหลือแต่ตัวนี้เท่านั้น ตายเถอะ เออกระสุนหมดก็พอแล้วไม่ยิงให้ตายหรอก ยิงไปพลางๆ ข้างหน้าเขามีอีกเยอะมาก นั่นระเบิดเหรอ ว้าว ดูด ทำไมเขาขยันใส่ตัวมิสไซล์นี่มาจังเลย
<chuckles> มันมันอยู่ลึกแค่ไหนกันเลยนะ
นี่ต้องเป็นเวฟสุดท้ายแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ตอนนี้มีตัวมิสไซล์สี่ตัว รอให้มันยิงกันเองสิ กระสุนหมดแล้วตัวนึง อีกสามตัวเท่านั้น กระสุนหมดแล้วอีกตัวนึง มันกระสุนหมดหรือว่ามันเครื่องยิงมิสไซล์พังกันแน่นะ
มันหมุนอย่างนั้นนะ <chuckles> มันไม่สายใครนะ มันหมุนนะ
หมุน ข้างหน้ายังเหลืออีกกองหนึ่ง
มืออัพ
โอ้โห โอ้ โดนบัง ถามจริงๆเลยนะ เป้าอะไรกันน่ะ ข้างในอาจจะเป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์ก็ได้นะคะ
<chuckles> ไม่ตายสักทีโอ้ย
ขอไปดู spoil ข้างหน้าก่อนละกันนะ โอเค
โอ้ยข้างหน้าเยอะเลยอ่ะ
โอ้แมน โอ้แมน
มันมันมีของจริงๆใช่ไหมเนี่ย
มันต้องเป็นเรื่องตลกอะไรสักอย่าง
มันจะมีของจริงๆใช่ไหม
แต่คราวที่แล้วเป็นอย่างนี้แล้วมันมีนะ
เอองั้นก็ต้องลองฝ่าเข้าไปดูนะ
แต่มาขนาดนี้แล้วก็ไม่อยากกลับแล้วไง
เออ
มาจะเกินครึ่งแล้วก็ได้นะพี่หมี แต่มันไม่ให้กระสุนอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ถังถัง
ถังถังถัง
หมดแล้วหมดแล้วเหรอ
อุ้ย หมดแล้ว เยอะไปไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันกลับมาอีกแล้ว
ดูดคัมมอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอุ้ยดูในแมปสิคะ
โอ้ my god เออเป็นพวกตัวเล็กนะ
เออก็อย่างนั้นก็เป็นตัวเล็กนะ
แล้วของมันอยู่ไหนอะ
เออระเบิดตุ๊บตามโอ้โหมี launcher อยู่นั่นสิ
ระวังถัง
โอ้ ขอเดินดูรอบๆเกาะหมดแล้วด้วย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เสียงลุง
โอ้เดินไม่ได้
ไอ้ลูกอะไรอ่ะกุญแจเหรอ
มันคือทางนี้เหรอ
ฮะ
นี่ไงมันต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
เมื่อกี้ทำลายอะไรไปอ่ะ
นั่นไงมันอยู่อ๋อเดี๋ยวอ๋อมันคือ
Find the battery and use the platform.
What
มันคือทางเข้าอีกทางหนึ่งอย่างนั้นล่ะ อ๋อ มันคือการอ้อม มันคือ
มันคือน่าจะเป็น objective แต่ว่ามาอีกทางได้ใช่ไหม
อีกทางที่ไม่สนอะไรนอกจากยิงน่ะเหรอคะ
เอ๊ะแล้วไงต่ออ้าว
จริงเหรอ จะมาแค่นี้จริงหนูไม่เชื่อหรอก ขึ้นไป
อาจจะจริงก็ได้นะ
ขึ้นไป
<laughs> เลือกหาเถอะ
อ๋อ นี่ไง
อื
เอ๊ะ
ม
เอ๊ะ
อ่ะไปไหนเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะแล้วเมื่อกี้
แล้วปืนหนูล่ะ
<laughs> ลงไปแล้วแท้ๆแต่ไม่เดินเข้าไป
เออ มันคือตรงนั้นเหรอ มันคือตรงนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่น่าจะตรงนั้นแหละ
<laughs>
โธ่
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เหมือนเจอเหมือนเจอ secret แล้วแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไป <laughs> ดันนั่งรถผ่านผ่านด่านไปเลย
ร้องไห้แล้ว